สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องเหรียญแปลก สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะนำเหรียญกาญจนาชนิด10 บาท ที่มีความแปลก มาให้เพื่อนๆได้สังเกต พร้อมกัน เหรียญกาญจนาเหรียญนี้นะครับมีความแปลกอย่างไร เพื่อนๆก็มา สังเกตไปพร้อมๆกันนะครับ คือเพื่อนๆสังเกตสิครับ เหรียญนี้มีความแปลก ปกติเหรียญกาญจนา จะไม่มีเนื้อเกินตรงนี้นะครับ ตั้งแต่บ่า มาถึงขอบ คอเสื้อ ตรงนี้จะมีเนื้อเกินเป็นสีเงิน นูนออกมานะครับแล้วก็ ตรงบ่าด้านซ้าย ก็จะมีความห่างจากขอบ นะครับ ตรงนี้นะครับจะกว้างจะห่างกว่าตรงนี้ ก็หมายความว่าพระบรมรูป จะไม่ได้อยู่ด้านกลางจะไม่ได้อยู่ตรงกลาง ของด้านใน ไส้สีเงิน นะครับพระบรมรูปจะชิด มาด้านขวา พื้นที่ของด้านขวาก็จะเหลือน้อย สังเกตได้ง่ายนะครับความแปลกของเหรียญนี้ นะครับแล้วก็ตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือ ด้านซ้าย นะครับ ขอบสีทอง จะชิด เข้ามาตัวหนังสือเลย นะครับจะชิดตัวหนังสือมากนะครับ ตัวหนังสือช่วงด้านขวานี่ก็จะ มีพื้นที่ห่าง เป็นจำนวนมาก นะครับ ขอบ ไส้สีทองก็ ล้ำเข้ามาด้านซ้าย ชิดตัวหนังสือ นะครับ ขอบก็สองขอบนะครับขอบด้านในหนึ่งขอบและขอบด้านนอกหนึ่งขอบ นะครับ นี่คือเหรียญนี้ มีความแปลกลักษณะแบบนี้นะครับ ขอบฟันเฟือง นะครับก็จะมี ฟันเฟืองสลับเรียบ นะครับ ขอบที่หนึ่งจะขอบปกติจะเป็นฟันเฟืองสลับเรียบ แต่ขอบ ที่สองนะครับจะเป็นขอบโล้น นะครับไม่มีฟันเฟือง นี่คือความแปลก ของเหรียญนี้ นะครับ เหรียญอย่างนี้ก็ ไม่แน่นะครับอนาคตก็อาจจะมีราคา เนื่องจากว่าเหรียญแปลก เหรียญแปลก เกิดขึ้นอยู่ในพ.ศ.ใดก็ มีราคาแน่นอนในอนาคตข้างหน้าเนื่องจากว่า ทาง รัฐบาลเองเขาก็มีนโยบายเก็บ เหรียญร10ขออภัยครับเก็บเหรียญร9ไปหลอมใหม่ ต่อไปก็จะได้ ใช้แต่เหรียญร10นะครับในอนาคต อัน ไม่ช้านี้เอง นะครับ ดังนั้นก็เพื่อนๆที่ติดตามช่องสมาคมชาแนล แต่ละคลิปเกี่ยวกับเหรียญแปลกเพื่อนๆก็ศึกษาไว้ให้ดี พบเจอเหรียญลักษณะใดที่จะต้องเก็บ นะครับก็เก็บไว้ นะครับเหมือนกับเราออม นะครับวันข้างหน้า ประกาศตู้มออกมา เหรียญละ 200-300นะครับเรามีหลายเหรียญเราก็ อาจจะโชคดีได้ นะครับฉะนั้นนะครับก็นำคลิปนี้มาให้ข้อมูลเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ FC ที่ติดตามช่องสมาคมชาแนล ก่อนจากกันในวันนี้ก็ฝากคลิปนี้ ให้เพื่อนๆได้ติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนเป็นกำลังใจให้กับช่องสมาคมชาแนลต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ